โอ๊ยโอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ๊ย
ครับคุณหญิง อะไรนะครับ อุบัติเหตุที่ไหน แล้วคุณหญิงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกค่ะ แต่มันก็น่าตกใจอยู่นะคะ คือถ้าคนขับรถตู้เขาหลบไม่ทัน ก็คงต้องตายกันหมดทั้งคันรถอะค่ะ
พอที่จะมาโรงเรียนเองได้ไหมหรือต้องให้ส่งรถไปรับ
เออ ไม่ต้องมาหรอกค่ะ เออฉันกลัวว่าเด็กๆจะคอยนานนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณชัชวาลไปถึงก่อนก็ช่วยบอกครูอาลีให้ด้วยนะคะว่า เออฉันน่าจะไปถึงช้าสักครึ่งชั่วโมงค่ะ
มันไม่เป็นอะไรเลยเหรอ แล้วแกหนีทันไหม โล่งอก แกก็หนีไปกบดานสักพักนะ ฉันกลัวว่ามันจะจำทะเบียนรถแกได้แล้วจะซักทอดมาถึงฉัน ไม่ต้องห่วง ฉันจะโอนเงินให้เมียแกเองอะ แค่นี้นะ
คุณพ่อคุณหญิงมาแล้วครับ คุณหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณนาถสวัสดีครับ
เชิญครับคุณหญิง
เชิญครับคุณนาถ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอโทษที่ต้องให้รอนานนะคะคุณครู
ไม่เป็นไรค่ะคุณหญิง แค่คุณหญิงอนุเคราะห์เด็กๆนะคะทางโรงเรียนเราก็ไม่รู้จะตอบแทนพระคุณยังไงแล้วล่ะค่ะ
ก็คือไม่อยากให้เด็กๆเขารู้สึกขาดยากไร้หรือว่าแตกต่างกับคนอื่นนะคะมีอะไรช่วยๆกันได้ก็อยากจะช่วยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณนาถคุณนาถไม่สบายหรือเปล่าครับ
อ้าวนี่นานิดหน่อยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ร่มดีกว่าไหมคะเชิญด้านในดีกว่าค่ะ ทางนี้ค่ะ
ผมว่า น่าจะตกใจเรื่องอุบัติเหตุเมื่อเช้ามั้งครับ
อืมค่ะ
เออเดี๋ยวดิฉันจะให้เด็กเอาน้ำเย็นๆมาให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หง หง
ค่ะครู
เป็นหงส์ที่ยานกลับคืนสู่ฟ้า อีกสักครั้ง